อ่ะเจ็ดโมงครึ่งครับเจ็ดโมงครึ่งเป็นช่วงเวลา
เป็นเวลาสำคัญของวัน
อ่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนจากข่าวเครียดๆนะครับมาคุยกันเรื่องของ
โดนัลด์ทรัมป์
อะไรก็ตามที่ผมคิดออกวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ไม่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอันนี้ให้ดูก่อน
อ๋อโอเคโดนัลด์ทรัมป์อ่ะโอเค
คือเมื่อวานไปอ่านบทความหนึ่งชื่อ
เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
Bringing Analytical Mindset to the Pandemic
อืม
นะครับจาก
ครับ
Harvard Business Review ขอภาพ ที สาม หน่อยครับ
อันนี้ดี
ขออภัยหากจะมีอะไรสะกดผิดเพราะเพิ่งทำเสร็จตอน หกโมงสี่สิบ เมื่อกี้นี้แบบร้อนมากนะฮะ
อันนี้ดีอันนี้ดีครับช่วยกันดูตั้งใจดู
อันนี้อ่ะนะโอเคนะครับ คืออย่างนี้เขาบอกว่ากระบวนการทางความคิดที่เรามาใช้กับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างคือตอนนี้ตัวมันมีตัวเลขเกี่ยวกับการตัวเลขการระบาดตัวเลขติดเชื้อพวกนี้เยอะมากนะครับกระบวนการทางความคิดที่เอามาใช้เนี่ยที่เราใช้อยู่ตอนนี้กับเรื่องของโรคระบาด
อืม
มันเอามาใช้การทำ marketing ได้ด้วยจริงๆมันเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับอ่าเราเขาเล่าให้ฟังว่ามันมีสามเรื่องเรื่องอะไรนะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เวลาทำทุกอย่างเนี่ยโดยอะไรก็ตามเวลาวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ย ต้องระวังเรื่อง selection sampling bias นะฮะอย่างในกรณีของโควิดเนี่ยเห็นชัดอ่าภาพต่อไปนะฮะ
อืม
บางประเทศเนี่ยทดสอบเฉพาะคนที่ป่วยหนัก หรือป่วยแล้วอ่ะอ่ะนะฮะป่วยป่วยหนักหรือคือต้องมีอาการแบบอย่างญี่ปุ่นตอนนั้นคืออะไรตอนแรกไข้สี่สิบ
อืม อืมอืม อ่าต้องไอก่อนต้องอะไรก่อนอ่าอ่า
ต้องไข้สี่สิบติดกันสี่วัน
เอออะไรแบบเนี้ย ติดกันสี่วันอะไรอย่างเงี้ยคือจะตายอยู่แล้วอ่ะ พอคุณตรวจเฉพาะคนที่ป่วยหนักเนี่ย สมมติตรวจสิบเจอหนึ่งเนี่ยอัตราการตายมันสูงถูกไหม
อืม ใช่
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูว่าเอ้ยอัตราการตายมันสูงเนี่ยเราก็ต้องถามว่ามันอยู่ที่วิธีการตรวจด้วยเปล่า
ใช่
ในขณะเดียวกัน
ถูกต้อง
ถ้าเกิดคุณคุณตรวจรัวเลย
คุณโกยมาตั้งแต่แรกอ่ะโกยมาหมดอย่างเงี้ยอืม
นะโกยหมดเลยเจอคนติดเชื้อร้อยคนอัตราการตายหนึ่งนี่คือ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่างกันสิบเท่าประเด็นคืออย่างนี้ครับการบริหารงานกลยุทธ์ของสองสมมุติว่าสองประเทศนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ
อืม อืม
แต่รายงานแบบนี้เนี่ยกลยุทธ์ของสองประเทศนี้เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ
ก็แตกต่าง ใช่
เพราะว่าไอ้ mortality rate เนี่ยนะครับจำได้ไหมครับมันเป็นของที่ฝังหัวมากเราจำได้ว่า mortality rate เนี่ยตอนแรกๆคือ สองเปอร์เซ็นต์ ของ
ครับ
อืม
ที่จีนแล้วมันก็อยู่ในหัวเราตลอดเวลาคือเราก็กะว่าเฮ้ยโอกาสเอางี้พี่ปิ๊กสมมุติประเทศ A คือประเทศข้างบนประเทศ B
อืมขวาสุดเออ
คือประเทศข้างล่างประเทศ
อืม
A B เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนเท่ากันนะตายจำนวนเท่ากันแล้วกัน
อืม อืมอืม
มีผู้ตายเท่ากันคือสมมติ หนึ่งพัน คน แต่คนที่อยู่ในประเทศ A เนี่ยจะตื่นตระหนกกว่าเยอะมากถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะ mortality rate ที่เป็นเปอร์เซ็นต์มันสูงมากทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเท่ากันนะ
อืม อืม
เอานะครับอันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นไอ้ sampling bias เนี่ยนะครับ มันมันส่งผลต่อเรื่องวิธีการทำงานด้วยนะฮะลองภาพถัดไปอะ สมมุติว่าคุณออกแคมเปญอันหนึ่งเอ่อออก ad ออกมาแคมเปญหนึ่งนะฮะ ดีงามเลย
อืม
นะ ซี เอ็ม โอ โหแบบ ad นี่แม่งโคตรเทพออกปุ๊บยอดขายพุ่งเลย นะฮะ แล้วคุณก็ไปถามลูกค้าที่เดินเข้ามาในร้าน ครึ่งหนึ่งของลูกค้าที่ซื้อบอกว่าเห็นเคยเห็น ad คุณบอกว่า
อ่า
conversion rate ของ ad ตัวนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนเยอะอะ
อ่าอ่าใช่อืม
ถูกไหม แล้วก็เอาตัวเลขเนี้ยไปเสนอบอร์ด
อ่า
อืม
บอกว่าเราขออัดเงินลงไปอีก
อืม
นะฮะ conversion rate conversion rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ conversion rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสูงแบบมโหฬารมากนะครับนี่ผมทำตัวเลขเว่อร์ๆมา แต่ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกเรื่องนึงคุณต้องไปดูด้วย คือภาพถัดไปอะ แล้วคนที่เห็นแล้วไม่ซื้อ คนที่เห็นแล้วไม่มาร้านอะ
ใช่ อืม
ถ้าไม่เอาพวกนี้มาเลยเนี่ยนะ คุณจะมี conversion rate ประมาณนั้นนะห้าสิบแต่ถ้าเอามาปุ๊บเนี่ย
อืม
conversion rate คุณอาจจะต่ำลงไปแบบมากๆจนกระทั่งแคมเปญนี้อาจจะเรียกว่าไม่คุ้มก็ได้
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาอ่าน report เนี่ยมันจึงสำคัญมากว่าเราต้องดู dimension ให้ครบแบบนี้
อืม
นะ อ่านี่อันที่หนึ่งนะครับ sampling bias นะครับ อันที่สองคือ factor of outcome นะ คือโรคอย่างของโควิดเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมว่าอัตราต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับอายุด้วยเกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิงด้วยซึ่งเขาก็กำลังจะหาบทพิสูจน์ว่ามันทำไมมันถึงผู้ชายถึงตายเยอะกว่าผู้หญิงเอ๊ะมันเป็นเรื่องอับสูบบุหรี่คือมันมี factor เยอะมากนะครับในทางธุรกิจก็เหมือนกันคุณยิง
ครับ
ad ไปตัวนึง โห ยอดขายเพิ่ม
อืม
ภาพถัดไปนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย มัน มันอาจจะเกี่ยวกับ ad คุณน้อยมากเลยก็ได้ตอนนั้นเนี่ยคู่แข่งคุณอาจจะทำอะไรแบบบื้อๆออกมา <laughs> นึกออกไหมแล้วเขาก็เลยไปซื้อของคุณ
คือเราเราเลยอืม
นะฮะหรือมันอาจจะมีใครพูดถึงคุณในโซเชียลมีเดียที่คุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ad คุณเลยเนี่ย
อืม
นะเรามาทำให้คนคนชอบมาซื้อของคุณหรือคุณอาจจะมี sales team ใหม่ที่เก่งมากก็ได้ นะฮะ sales กับ marketing team บางทีแยกกันก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆ sales team ใหม่นี่เขาเปลี่ยนกลยุทธ์เหมือนกันเป็นต้นนะครับอ่ะ
อืม
ผมขออนุญาตเอาเคสของลูกพี่มาให้ฟังคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรเป็นอะไรเป็นตัวตัวที่ตัวที่
อืม
drive ยอดของเราจริงๆนะครับภาพถัดไปฮะ
อืม
รูปนี้เล็กนิดนึงนะครับผมเอามาจากเวิร์กช็อปของ Alex Osterwalder ผมเรียกพี่ปิ๊กมาฮะภาพถัดไปเกี่ยวๆอ่ะโอเคเอาใหญ่ขึ้นนะฮะจำได้ไหมผมชอบตัวอย่างนี้มากเลยเขาบอกว่า
อืม อ่า
อีลอน มัสก์เคยสงสัยว่าไอ้รถยนต์ไฟฟ้า แพงๆ performance ดีคนจะซื้อไหมย้อนหลังกันไปแบบนี้ครับปี
อืม อืม
สองพันห้าเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าหน้าตาเหมือนรถกอล์ฟเวลาคนพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า
อืม
electric vehicle ในปี สองพันสี่
คำแรกอืมอืม
สองพันห้า เนี่ย รถกอล์ฟจะลอยขึ้นมาก่อนเลยและรถหน้าตาแบบป้องแป้งอ่ะใช่ไหม
อืม
ครับ
อีลอน มัสก์ก็มีสมมติฐานว่าเฮ้ย ถ้าเราทำรถยนต์ราคาแพงๆ performance ดีมาเนี่ยคนจะซื้อไหมนะครับ วิธีการถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เงินเยอะ แบบสุดๆเลย และและบริษัทใหญ่ๆชอบทำแบบนี้ด้วยคือ
อืม
เออไม่รู้คนจะซื้อไหมอะทำไงดีอะสร้างโรงงานเลย ผลิตรถออกมาเลยแล้วก็ดูว่าขายได้ไหมนึกออกไหม
อืม
ซึ่งคุณจะทำแบบนั้นก็ได้
อืม
แต่ว่ามันเปลืองเงินไง
อืม
มันมีวิธีการทดสอบครับในโลกธุรกิจ สิ่งที่เขาทำคือเขาทำแบบนี้ฮะคือเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้เป๊ะๆแต่นี่คือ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 การไอเดียนะฮะ
คือไอเดียที่จะไป testing ของอืม
ทำ landing page ขึ้นมาเอารูปรถขึ้นมารูปหนึ่งซึ่งเป็นรถที่ยังไม่มีด้วยนะไม่มีรถนะคันเป็น
อืม
render ว่าทำมา
ทำกราฟิกมารูปนึงอ่ะ อืม
แล้วก็ถามว่าคุณสนใจรถคันนี้ไหมอธิบาย
อืม
ถ้าคุณสนใจเนี่ยช่วยลงเงินจองหน่อยร้อยเหรียญพอไม่ต้องเยอะ
อืม
ร้อยเหรียญเนี่ยเป็นเงินที่อาจจะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับการซื้อรถยนต์แต่ก็เยอะประมาณที่จะพอจะบอกได้ว่ามันมี intention ที่จะซื้อไหม
ใช่ถ้าคนยอมควักตังค์
นะฮะ
สักร้อยเหรียญ
แล้วเขาบอกว่าถ้ามีคนสักห้าพันคน
อืม
ควักตังค์ร้อยเหรียญเนี่ยเขาจะไปต่อในเฟสที่สองเฟสที่สองคืออะไร
อืม
ภาพถัดไปฮะ เฟสที่สองบอกว่า เอ๊ะแล้วแล้วลูกค้าเนี่ยนะ จะ จะชอบจะชอบรถคันจริงๆของเราไหมอ่ะเออนะฮะ
อืม
แล้วเราอยากรู้ทำไงอ่ะก็
อืม
ให้วางเงินจองมาอ่ะคราวนี้เมื่อกี้คราวนี้วางวางเงินแบบจองจริงๆละ
อืม ไม่ เมื่อกี้ห้าร้อยนะครับอันนี้
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยเดียวอันนี้ห้าพัน
เอาอีกร้อยเดียวอ่านี่ห้าพัน
ห้าพันนี่เยอะมาก
อืม
ทีนี้ไม่มีใครยอมเงินวางเงินห้าพันจากการเห็นรูปในเว็บไซต์แน่ๆถูกไหม
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเอางั้นทำรถขึ้นมาคันหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีคิดแบบเก่าคือ เอาอีกละตั้งลาย
ต้องสร้างใหม่สร้างลงไป
ตั้งโรงงานผลิต
อืม
แต่สิ่งที่อีลอนมัสก์ทำแล้วเขาทำจริงๆนะครับ ก็คือเอาไงดีวะไปเอารถโลตัส
รถโลตัส
มาคันหนึ่ง
อืม
ถอดเครื่องออก แล้วกล่องเหล็กๆใส่เข้าไปแล้วก็บอกว่านี่เนี่ยคือแบตเตอรี่วิ่งไม่ได้นะรถคันนี้
อืม อืม
แต่ไปดูได้นะครับ ภาพนี้ ภาพถัดไปฮะ สมัยยังสมัยยังไม่รวยราศีจะน้อยหน่อยรวยน้อยหน่อยราศีก็ยังไม่จับเห็นไหมนี่คือ
อ่า
Lotus Roadster รุ่นแรกมามาขอโทษนะครับ Tesla Roadster รุ่นแรกซึ่งมาจาก Lotus Elise
อืม อืม
นะฮะ แล้วเขาก็มาปรับหน้าตานิดหน่อย ไอ้รถเนี่ย prototype ที่หนึ่งเนี่ยวิ่งไม่ได้นะครับ
อืม
วิ่งไม่ได้นะฮะมีกล่องอันนึงแล้วก็บอกว่าเนี่ยแบตเตอรี่
อ่า อืม
นะฮะคุณดูสิครับอีลอนมัสก์พูดอยู่ ดูคนข้างๆเนี่ย
เออกินเป๊ปซี่อ่ะไม่สนใจอ๋อ
ไปกินอะไรได้สนใจนั่งคุยโทรศัพท์อะไรอยู่ที่อีลอนมัสก์คุณ
อ่า อ๋อ
อีลอนมัสก์ยืนพูดอยู่นี่อย่างกับแบบเป็น เอ็ม ซี แบบนึกออกไหมประกาศอยู่ในงานมอเตอร์โชว์อ่ะไม่มีใครสนใจเลยอ่ะใช่ไหม
สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ เนี่ยแต่ว่าประเด็นก็คืออ่ะเขาทำรถขึ้นมาคนก็มาอาจจับจับรูปๆเฮ้ยเอาสวยดีว่ะเอางั้นจ่ายก็ได้
เออเออ
ห้าพัน เหรียญ
อืม
ครบพันคนเขาก็เลยเริ่มผลิตรถจริงๆเพราะเขารู้แล้วว่าสมมติฐานที่เขาคิดเนี่ยมันถูกต้องนะครับคุณดูอีลอนมัสก์วันนี้ภาพถัดไป นี่คือ generation ที่สองก็ว่าได้ของ Tesla Roadster นะครับ
นี่ ดูการแต่งตัวนะครับ
ดูการแต่งตัวนะครับคนดู live streaming
อ่า
เป็นล้าน
อ่านะครับ
เทียบกับไอ้สี่คนห้าคนเมื่อกี้ที่แบบนั่งจิบกาแฟว่ากูสนใจแล้วนะ
ไม่สนใจ
ใครตอนนี้ใคร
เฮ้ยบอกนี่คิดว่าอีลอนนี่เคยเป็นพริตตี้ผ่านเขาโชว์มาก่อน
เออ เออ คือคุณคิดดูดิว่าเห็นไหม
เออ
คือเนี้ยอันเนี้ยกำลังจะบอกว่า คือโอเคแบบเคสเรามันอาจจะพิเศษนิดนึงแต่ผมพยายามจะยกเรื่องเวอร์ๆมาให้ทุกคนสนุกสนานว่าเฮ้ย เวลาทำเนี่ยต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยอ่าต้องดู factor ด้วยนะครับเอาสุดท้ายครับเอาสุดท้ายวิธีการ report result นะฮะข้อที่สามนะฮะ เวลาผู้บริหารอ่าน รายงานเนี่ยต้องระวังมันมันมีเรื่องเยอะมากแต่ผมยกมาให้สักสามเรื่องกันอันที่หนึ่งสมมุติมีคนบอกว่าวันนี้เรามีตัวเลขเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะฮะเพิ่มขึ้น
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ น่าตกใจไหม
อ่า
คำตอบคือน่าตกใจแต่ต้องแต่ต้องถามว่า
ใช่ใช่
base เท่าไหร่
อืม
basic มากถ้า base หมื่นนึงเนี่ยน่าตกใจมากๆแต่ถ้า
อืม
base สิบคนเพิ่มห้าคน
อืม
ไม่น่าตกใจเท่าไหร่
ไม่น่าตกใจเท่าไหร่
คือคือน่าตกใจเหมือนกันแต่ว่าต้องมัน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 คนละ context กัน อันที่สองครับ absolute number คนเสียชีวิตหนึ่งคนในสหรัฐอเมริกาเอาเอาสถานการณ์จริงตอนนี้เลยในสหรัฐอเมริกากับในสิงคโปร์หนึ่งคนเนี่ย
อืม
ความหมายต่างกันเยอะมากนะ
ใช่
ณวันนี้ด้วย context ต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องไปดู outlier ด้วยบางทีเนี่ยเราไปโฟกัสกับเรา outlier เยอะเกินไปคือทั้งหมดกลยุทธ์ทั้งหมดของเราไปโฟกัสกับเคสที่มันนานๆเกิดขึ้นที
อืม
มันก็ทำให้การ allocate ทรัพยากรผิดไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ คืออยากจะบอกว่าการดูตัวเลขพวกนี้เนี่ย ต้องดูอย่างระมัดระวังไม่งั้นเนี่ยการบริหารทรัพยากรจะผิดอย่างเคสแรกนี่เห็นชัดเลย mortality rate อัตราการเสียชีวิตเนี่ย
อืม
ชัดเจน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้อันนี้เอาไปใช้กับโลกธุรกิจได้ด้วย
ใช่ใช่อันนี้เพราะมันอยู่ที่ตัวเลขตัว
นะครับ
absolute number จริงๆ
อืม ขออภัยหากผมสะกดอะไรผิดไปเพราะว่าเพิ่งปั่นไอ้นี้เมื่อเช้าจริงๆนะ
ก็ถูกหมดนะยังไม่เห็นผิดนะ
ยังไม่ผิดใช่ไหมโอเคอ่ะนะครับอ่ะ
อ่า ช่วงนี้แฟนๆชอบเยอะนะครับผมแล้วคนรอคอย
ไปต่อเลยฮะ
อ่าโอเค